แบบฝึกหัด แปดจุดห้า หน้า เจ็ดสิบหก นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่สามค่ะ วงกลมวงหนึ่งมีพื้นที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ตารางเซนติเมตร มีรัศมียาวเท่าใด ในข้อนี้นะคะ โจทย์บอกพื้นที่มานะคะ แล้วให้นักเรียนหาความยาวของรัศมีนะคะ วิธีทำนะคะ เราทราบว่าพื้นที่ของวงกลมเท่ากับ พาย อาร์ ยกกำลังสอง เนื่องจาก พื้นที่ของวงกลม เท่ากับ พาย อาร์ ยกกำลังสอง แสดงว่า เจ็ดสิบแปดจุดห้า ที่เป็นพื้นที่นะคะ เท่ากับ พาย อาร์ ยกกำลังสอง ให้ค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ คูณด้วย r ยกกำลังสอง หรือคูณด้วย r สองตัวนะคะ จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะคะ เราก็จะได้ว่า r คูณ r เท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดห้า หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ เราจะเลื่อนจุดนะคะ ได้เป็น สามร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า เลื่อนไปสองตำแหน่งนะคะ ได้เป็น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นำ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ หารด้วย สามร้อยสิบสี่ นะคะ สามคูณหนึ่งได้ สาม สามคูณสองได้ หก ลองนำสองมาคูณ สามร้อยสิบสี่ นะคะ ได้ หกร้อยยี่สิบแปด นำมาลบกัน สิบห้าลบแปด เหลือ เจ็ด เจ็ดลบสอง เหลือ ห้า เจ็ดลบหก เหลือ หนึ่ง ดึงศูนย์ลงมานะคะ สามคูณห้าได้ สิบห้า ลองนำห้ามาคูณ สามร้อยสิบสี่ นะคะ ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้า หนึ่ง ห้า บวกสอง เป็น เจ็ด ห้า สาม สิบห้า ลบกันเหลือ ศูนย์ ดังนั้นผลหารนะคะ ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เราก็จะได้ว่า r คูณ r เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ เราก็จะต้องหาจำนวน สอง ตัวที่เหมือนกัน แล้วคูณกันได้ ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งก็คือ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า เนื่องจาก ห้าคูณห้า ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เราก็จะได้ว่า r คูณ r เท่ากับ ห้าคูณห้า นั่นเองนะคะ แสดงว่า r เท่ากับ ห้า ดังนั้นวงกลมนี้มีรัศมียาว ห้า เซนติเมตร คำตอบนะคะ ห้า เซนติเมตร ต่อไปข้อสี่ค่ะ ส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าใด จากรูปนะคะ เป็นรูปวงกลม และรูปวงกลมนะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ขั้นแรกเราจะต้องหาพื้นที่ของรูปวงกลมทั้งหมดนะคะ แล้วนำมาหารด้วยสองนะคะ วิธีทำค่ะ วงกลมมีรัศมียาว เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ คือ สิบแปด เซนติเมตร ดังนั้นรัศมีนะคะ จะเท่ากับ สิบแปด หารสอง ได้ เก้า เซนติเมตร พื้นที่ของวงกลมเท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง เราก็จะได้ว่า วงกลมมีพื้นที่ เท่ากับให้พายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ คูณด้วย r ยกกำลังสอง ซึ่งก็คือ เก้า คูณ เก้า หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เก้าคูณเก้าได้ แปดสิบเอ็ด นำ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ แปดสิบเอ็ด หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม แปดคูณสี่ได้สามสิบสอง ใส่สองทดสาม แปดหนึ่งแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง แปดสามยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า บวกกันนะคะได้สี่ สาม สี่ ห้า สอง ผลคูณนะคะจะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก็จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบสี่จุดสามสี่ ตารางเซนติเมตร ต่อไปนะคะ เนื่องจากส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่ของวงกลมนะคะ เนื่องจาก ส่วนที่ระบายสี มีพื้นที่ เป็นครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็คือเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ของพื้นที่ของวงกลมนะคะ แสดงว่าส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่ นำเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยพื้นที่ของวงกลมนะคะ ซึ่งก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ จุดสามสี่ ตารางเซนติเมตร นำ สองร้อยห้าสิบสี่จุดสามสี่ หารด้วยสองนะคะ สองร้อยห้าสิบสี่ จุดสามสี่ หารด้วยสอง ใช้หารสั้นนะคะ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง สองเจ็ดสิบสี่ ใส่จุดนะคะ สองหนึ่งสอง สามลบสองเหลือหนึ่ง เป็นสิบสี่ สองเจ็ดสิบสี่ ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จุดหนึ่งเจ็ด หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ดังนั้น ส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ตารางเซนติเมตร คำตอบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ตารางเซนติเมตร